อะไรที่ทำให้เราชอบขับปิกอัพ
รถปิกอัพมันเป็นรถที่มีเสน่ห์นะ มันเป็นสิ่งที่ท้าทายในคนที่เป็นช่าง
อืม
แล้วก็นักแข่งเองด้วยพี่ผมก็ยังใช้เชฟโรเลตจนกว่ามันจะหายไปจากประเทศไทย
อยู่เชฟกับเชฟโรเลต สวัสดีคร
สวัสดีคร
ับแปะไก่คัรับ
บสวัสดีครับ
ก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กับแปะไก่แล้วนะครับผมเดี๋ยวยังไงอยากให้แปะไก่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับฮะผมแปะไก่นครปฐมฮะฉายาที่เขาเรียกกันในวงการรถแข่งนะครับ
แปะไก่ทำการแข่งขันในรุ่นอะไรนะครับ และใช้รถยนต์อะไร
ปีนี้วิ่งสยามทักครับปิกอัพเบอร์สิบสาม
ใช้รถยนต์อะไรฮะปีนี้
เชฟโรเลตครับ ใช้มาตั้งแต่ปีแรกที่วิ่งพีทีเลยครับใช่ครับ
เชฟโรเลตอ๋อเหรอครับอืมเยี่ยมเลยแปะไก่ครับทำไมแปะไก่ถึงเข้ามาอยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ต
นะเมื่อก่อนเราก็วิ่งเรียกว่ารถ drag เนี่ยแหละ พอทำมาได้สักพักหนึ่งเราก็เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรา ก็เลยหันหัวไปทางรถ circuit เราเจอว่ามันคือสิ่งที่เราใช่เลย คือเราต้องมีหนึ่งความพร้อมทั้งหมด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถ
ครับ
คน แล้วก็เรื่องของการ modify มันก็คือทางของเราเลย เราก็มาชอบแล้วก็นั่นแหละตั้งแต่นั้นมาเราก็ขับรถ
อืม
circuit มาตลอดสิบปีแล้วครับ เป็นสิบปีเป็นสิบปีแล้วใช้ปิกอัพมาตลอดเลย
เป็นสิบปีแล้วใช่ไหมครับ อะไรที่ทำให้เราชอบขับปิกอัพ
รถปิกอัพมันเป็นรถที่มีเสน่ห์นะเขาจะเห็นว่าเอ้ยปิกอัพต้องควันดำแต่มาปัจจุบันเนี่ยการพัฒนาของ common rail ไปแล้วเนี่ยมันคือความท้าทายเอ้ยรถจะทำไงให้แรง
ครับ
โดยที่ไม่มีควัน
อืม
ไม่รบกวนมลพิษกับสิ่งแวดล้อม
อืม อ่าครับ
ซึ่งหลาย ๆ รายการเขาก็ทำกันอย่างนี้ คิดว่ากระบะเนี่ยไปเป็นรถที่คุมยากแล้วก็พังง่ายที่คนเขาพูดกันดีเซลเนี่ยมันจะไม่ทนเหมือนพวกเบนซิน
อ่า อ่า เข้าใจครับ
อ่าเพราะกำลังอัดมันเยอะ ระบบการจ่ายน้ำมันมันไม่พอเนี่ยพวกลูกหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะตามมา มันเป็นสิ่งที่ท้าทายในคนที่เป็นช่าง แล้วก็นักแข่งเองด้วยพี่
อืม อะไรทำไมถึงเลือกเชฟโรเลตในเมื่อรถยนต์ทุกวันนี้มีทั้งอีซูซูมีทั้งโตโยต้าแล้วรู้สึกฟอร์ดมาแรง แปะไก่ก็ยังเลือกที่อยู่เชฟกับเชฟโรเลต
ผมก็ยังใช้เชฟโรเลตจนกว่ามันจะหายไปจากประเทศไทย เราคิดว่าหนึ่งคือมันเป็นรถที่ทำยากได้ระบบการพัฒนามันอาจจะสู้คนอื่นไม่ได้ แต่มันคือความท้าทายที่เราจะทำยังไงให้มันวิ่งขึ้นเทียบกับพวกนั้นได้
อืม
ถึงแม้มันจะไม่ได้อยู่ในระดับหัวต้นๆ แต่เราก็ยังมั่นใจว่ามันยังวิ่งจนจบการแข่งขันได้
อืม
ซึ่งเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมยังอยากจะใช้มันอยู่ แล้วด้วย body ที่มันหนักกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา
อืม
ในยุคนั้นรองจากฟอร์ดนะปัจจุบันนะครับเออตอนนี้เราก็เอ้ยมันก็ท้าทายดี
ลองจาก อืมครับ
เราก็ใช้มันต่อไปอย่างเงี้ยแหละ
อืม
เออมันเป็นรถที่เราชอบด้วย เอาง่ายๆเลย
เนี่ย อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งนะที่ว่าทำไมผมถึงชอบรุ่นกระบะเป็นพิเศษ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เพียงการขับขี่อะอย่างที่ทุกคนรู้ว่าวันนี้รถส่วนใหญ่ในเมืองไทยเนี่ยก็เป็นรถกระบะซะส่วนใหญ่อยู่แล้วถูกไหมฮะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ เมืองไทยเป็นเมืองอุตสาหกรรม
ใช่ไหม
แล้วก็เมืองการเกษตรทุกอย่างมันต้องใช้ปิกอัพหมด
เออ ใช่
ผมว่าดีเซลเป็นสิ่งที่น่าค้นหา นอกจากการไปพัฒนารถแล้วเนี่ยก็คือแข่งรถทุกวันนี้มันเหมือนกับการพักผ่อน
ครับ
มันได้ relax ได้ทำในสิ่งที่เราชอบ ได้ทำในสิ่งที่เรารัก
อืม
ได้เจอผู้คนใหม่ๆ ถ้าไม่มี รายการแข่งรถของ พี ที วันนี้พี่ก็ไม่ได้เจอกับผม
ใช่ครับแปะไก่ <laughs> ครับแปะไก่
เราสองคนก็ไม่รู้จักกัน
คราวนี้ผมขอย้อนกลับมาก่อนหน้านี้ผมไปเจอที่แปะไก่ก่อนที่เราจะมาที่ร้านอาหารเนี้ยผมไปเจอที่แปะไก่ที่เอ่อการาจหรือว่าเป็นอู่ของแปะไก่เองใช่ไหมฮะ
ครับ อู่ใช่ครับใช่ครับ
ชื่อว่าหนึ่งสามศูนย์แปด
หนึ่งสามศูนย์แปดเทอร์โบ
เทอร์โบ
ใช่ครับ
ซึ่งอู่นี้คือทำแต่เชฟโรเลตเหรอครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชฟโรเลต
แต่รุ่นอื่นมารับไหมฮะหรือว่าเขี่ยออกไปเลยไม่เอาไม่รับ
รับครับรับไม่ไม่รับหมดพี่ รับหมดครับ
รับหมดหนึ่งสามศูนย์แปดเทอร์โบเปิดมานานนี้ยังครับแปะไก่
ก็น่าจะเกือบเกือบยี่สิบปีได้แล้ว
เกือบยี่สิบปีหนึ่งสามศูนย์แปดมาจากอะไรครับแปะไก่
ใช่ครับ บ้านเลขที่ครับ หลายๆคนก็รู้อยู่
บ้านเลขที่โอเคผมก็นึกว่าไซส์เทอร์โบหรือเปล่าวะ search หา
ไม่ใช่ครับ
ก็คืออยู่ที่นครปฐมนี่เลยนครปฐมเลย
มีที่เดียวครับแค่ที่เดียวก็ไม่มีปัญญาไปไหนแล้วครับ
โอโอเคแล้วตอนนี้ คือแปะไก่เนี่ยจริงๆแล้วเป็นนักธุรกิจนะต้องพูดเรียกอย่างนี้เลยดีกว่าเพราะว่า
โอ้โหอย่าเรียกว่านักธุรกิจเลยครับ
แข่งรถเนี่ยก็อย่างที่แปะไก่บอกว่าไปสนุกไปฮากับเพื่อนถ้าพูดถึงในเรื่องของธุรกิจของแปะไก่วันนี้ซุมนั่งอยู่ที่ร้านอาหารของแปะไก่
ใช่ครับ
ซึ่งบรรยากาศดีมากสวยมากและได้ยินว่ามีดนตรีสดด้วยมีคอนเสิร์ตขึ้นประจำร้านนี้ชื่อว่าอะไรครับแปะไก่
มีครับ อาติเล่คาเฟ่ครับ
อาติเล่ ซึ่งอยู่ที่นครปฐมเหมือนกันอยู่หลังอู่เลย
ใช่ครับอยู่หลังอู่เลยฮะ อยู่กลางเมืองนครปฐมเลย
ก็
ตรงนี้ก็คือ
อ๋อ
เขตเมืองนครปฐมละ
เหตุผลทำไมถึงเปิดร้านอาหารครับแปะไก่มันมันคนละธุรกิจกันเลยนะเราทำรถอยู่แล้วแข่งรถอยู่แล้วทำไมเรามาเปิดร้านอาหารหลังอู่
ชอบฟังเพลง <laughs> ชอบ entertain ลูกค้าเวลาแบบบางทีเขาเขามาแล้วเขาไม่รู้จะไปไหน
อ๋อครับแปะไก่ ครับ
เราก็มีที่ให้เขานั่งเล่นพักผ่อนทานอาหาร
อืม อืม
ฟังเพลงรอทำรถอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ขยับ ไปทำรีสอร์ทด้วยแล้ว คือลูกค้าผมเนี่ยผมผมบอกเลยมันมีแทบทั้งประเทศที่เขามากันทั่วทั่วทั่วประเทศเลย
ครับ ครับแปะไก่ ครับ
บางทีเขามาเที่ยวเนี่ยมาทำรถด้วยเนี่ยสองสามวันเนี่ยเขาก็ได้มีเวลาที่จะไปพักผ่อนตาม
ดีเลยครับแปะไก่
รีสอร์ทของเราด้วย
แปะไก่เริ่มจากทำอู่แต่ว่ามีลูกค้าทั่วประเทศอย่างแรกที่แปะไก่เริ่มขยายกิจการมาคือการทำร้านอาหารหลังอู่เพื่อต้อนรับลูกค้าและต่อมาแปะไก่เปิดรีสอร์ทเพื่อต้อนรับลูกค้าที่มาทำรถนะฮะ
ใช่ครับ
และเปิดที่แรกที่
อ่าสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีอ่าบ้านไร่หนึ่งสามศูนย์แปดสวนผึ้ง
สวนผึ้ง
ที่หาดเจ้าสำราญ ก็คิดว่าน่าจะเสร็จต้นปีหน้าที่พักผ่อนอีกเหมือนกัน
ก็กำลังจะเปิด โอ้โหเยี่ยมเลยครับแปะไก่ไว้มีโอกาสอาจจะต้องขอ
<laughs> เรียนเชิญเลยครับ
ไปพักที่รีสอร์ทแปะไก่แล้วนะครับได้กลับมาถึงเรื่องรถกับการแข่งขันในปีนี้บ้างครับแปะไก่
โอ้โหได้เลยครับได้เลยครับ ครับ
แปะไก่มีความคาดหวังอะไรกับการแข่งขันสยามทรัคในปีนี้บ้างครับ
เอาจริงๆเลยนะ
ครับ
ทุกครั้งที่เราไปแข่งรถ เราไม่ได้หวังว่าเราจะยืนที่หนึ่ง
ครับแปะไก่
แต่เราหวังว่ารถเราจะเข้าธงหมากรุกได้ เราก็ดีใจแล้ว จบการแข่งขันรถไม่พัง นี่คือสิ่งที่เราหวังที่สุดแล้ว แล้วที่สำคัญเลยคือมิตรภาพ แล้วก็ความสุขที่เวลาเราไปสนาม อันนี้สำคัญสุด
ยังไงอยากให้แปะไก่พาเดินทัวร์ร้านอาหารของแปะไก่ที่นี่หน่อยได้ไหมเผื่อว่าใครสนใจจะมาเนี่ยจะได้แบบเผื่อแวะมาคงมีแฟนคลับหลายๆคนจากนครปฐมหรือพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยเขาติดตามอยู่นะครับแปะไก่เดี๋ยวยังไงเราเดินทัวร์ร้านอาหารแปะไก่กันนะครับผม
ได้ครับ ครับ ได้ครับ
นี่ชื่อร้าน
อาซิเล่
อาซิเล่นะครับแปะไก่
ครับ ครับ
คือในนี้เนี่ยเป็นคาเฟ่ตอนกลางวันด้วยไหมครับแปะไก่
ใช่ครับ แล้วก็เป็นร้านอาหารด้วย
เป็นร้านอาหารอ๋อ
ใช่
ด้วย
อ่ามีชั้นสองด้วยครับแล้วก็นี่ก็เป็นห้อง วี ไอ พี
อ๋ออ๋อมีห้องแยกด้วยเหรอครับแปะไก่
ใช่ครับมีห้องวี ไอ พี ด้วยครับ
คือห้องอย่างนี้ก็คือสามารถที่จะมาจัดเลี้ยง
ใช่จัดเลี้ยงจัดแชร์ได้เรียบร้อยเลย
ได้ อ๋อ โอ้โห
ครับแล้วก็มี
เฮ้ยมีคาราโอเกะด้วย
มีด้วยครับ
ถูกใจผมเลย
<laughs> ถูกใจด้วย
มีคาราโอเกะด้วย ผมเชื่อแล้วแหละว่าแปะไก่คงชอบการฟังดนตรีจริงๆ เพราะว่าไปไหนไม่ว่าจะเจอแต่คาราโอเกะทุกห้องนะฮะ
<laughs>
แล้วก็มีเขาเรียกว่าไงอะเวทีดนตรีอยู่ตรงกลางอีก
เวทีดนตรี ใช่ก็ตอนตอนเย็นก็ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหาร
ครับแปะไก่
ทั้งหมดเลยตอนเย็นก็จะอากาศดีครับแต่กลางวันก็จะร้อนนิดนึงถ้าใครจะชอบส่วนตัวแบบโอเพนก็ขึ้นด้านบนได้เลย
อ๋อ นั่งข้างนอกใช่ไหม อ๋อขึ้นด้านบนโอ้ใช่น้ำตกนี่นั่งชิลได้เลยนะฮะตอนเย็น
อ่าใช่ครับน้ำตกฮะ ใช่ครับก็ถ้าเราคู่รักมาก็นั่งเล่นกันได้เลย
เดี๋ยวนะผมเริ่มไม่เชื่อแล้วว่าแปะไก่ทำเพื่อให้ลูกค้ามานั่งเล่นเนี่ย
เอ้ยจริงๆ
เพราะลูกค้ามันคงเห็นนะโอ้โห นี่ไม่ใช่แล้วอันนี้เรียกจริงจังแล้วฮะ
<laughs> จริงจริงจริงครับเนี่ยเราไว้รับลูกค้าด้วย
อืม แปะไก่ครับขอบคุณแปะไก่มากนะครับวันนี้ที่ให้ผมมารบกวนถึงที่นะครั้บแปะไก่
ครับ ครับผม โอ ยเวลายินดีมากเลยครับ
ได้ครับขอบคุณมากนะครับแปะไก่ก็สุดท้ายผมอยากจะให้แปะไก่ฝากผลงานการแข่งขันหรือฝากช่องทางการติดตามหรือธุรกิจอะไรต่างๆของแปะไก่กับแฟนๆของช่องหน่อยครับแปะไก่
ครับ ได้ครับก็ ก็ขอบคุณนะครับที่วันนี้ทางรายการมามาเยี่ยมเยียนเรานะครับก็ฝากติดตามรถแข่งของเชฟโรเลตนะครับนะของอู่หนึ่งสามศูนย์แปดเทอร์โบนครปฐมที่รายการ พี ที Maxnitron นะครับสนามแรกนะครับที่เราจะเกิดขึ้นนะครับที่ไหนนะครับ
เก้าถึงสิบเอ็ด ที่ช้าง International Circuit ครับ
น่าไปเจอกับผมที่นั่นเลยแน่นอนนะครับแล้วเราจะไปสนุกกันที่นั่นแล้วเราจะถ้าเกิดใครไปที่พีทผมเดี๋ยวผมมีของไปแจกด้วยนะครับ
มีของไม่แจกด้วย
แล้วก็ ใครมานครปฐมอยากจะซ่อมรถก็มาที่อู่หนึ่งสามศูนย์แปดเทอร์โบนครปฐมใครอยากจะทานอาหารนะครับมาที่อาซิเล่คาเฟ่นครปฐมและใครอยากจะพักผ่อนที่สวนผึ้งไปสวนผึ้งไปบ้านไร่หนึ่งสามศูนย์แปดมีเพจ หนึ่งสามศูนย์แปดเทอร์โบนครปฐมเพจบ้านไร่หนึ่งสามศูนย์แปดสวนผึ้งแล้วก็เพจแปะไก่นครปฐมอ่า
อ๋อมีเพจส่วนตัวด้วย
มีเพจหมดตัวแล้วก็ครบหมดเลยตามนี้นะครับนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ ได้ ขอบคุณแปะไก่มากครับผม สุดท้ายนี้นะครับก็ยังไงฝากติดตามรายการ The Driver's Talk ของเราด้วยนะครับและ Drivers คนต่อไปที่เราจะไปพบจะเป็นใครติดตามชมกันในรายการนะครับ